แล้วคุณลองคิดดูสิ ถ้าคุณจะดูแลเด็กทุกคนด้วยวิธีเดียวกัน เขาจะรอดได้ไงอะ ประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะถ้าเราคาดหวังให้เด็กๆของเราเนี่ย เมื่อเดินเข้าไปสู่สถานศึกษาแล้วได้รับการดูแลที่ดี ได้รับการเอาใจใส่ ได้รับความรัก เราต้องสนับสนุนให้อาชีพครู ได้รับการดูแลที่ดีด้วยนะ คุณครูควรได้รับค่าตอบแทนที่ดีค่ะ ควรจะมีสวัสดิการที่คู่ควร คิดดูง่ายๆ ถ้าคนเป็นครูยังได้ค่าจ้างแบบไม่พอที่จะดูแลตัวเขาเองเลย แล้วเขาจะเอาหัวใจที่ไหนมาดูแลอนาคตของชาติได้ มันยากเกินไปค่ะ คุณครูคือคนที่สร้างคุณหมอนะคะ คุณครูคือคนที่สร้าง CEO ระดับชาติ คุณครูสร้างนักกฎหมายมาผดุงความยุติธรรม คุณครูสร้างคนผลิตภาพยนตร์เพื่อมาสร้างความสุขให้คนอีกตั้งมากมาย แล้วก็มีครูอีกตั้งหลายคนที่สร้างทรายขึ้นมาให้เป็น Sai Money Monster เพื่อเล่าเรื่องการเงินง่ายๆให้ทุกคนได้ฟังอยู่นี่ไงคะ ครูคือฮีโร่ของสังคมนะคะ เรื่องการเงินที่ทรายได้เรียนรู้มาระหว่างที่ทรายทำช่อง Sai Money Monster เนี่ยทรายก็ได้เรียนรู้ว่า หลายๆเรื่องอ่ะไม่ได้ยากเกินไปนะ มันสามารถที่จะทำให้เด็กมัธยมเข้าใจได้ แล้วทรายก็คิดมาตลอดเลยว่า แล้วถ้าเกิดว่าระบบการศึกษา สอนเราว่าเราจะต้องลงทุนยังไง เราควรจะบริหารจัดการเงินยังไง วิธีการดูแลพอร์ตของเราทำยังไง วิธีการจัดเก็บภาษี วิธีการจัดการภาษีทำยังไง คือถ้าเกิดวิชาพวกนี้มันถูก apply เข้าไปในระบบการศึกษาทรายคิดสงสัยมาตลอดว่าจะมีคนที่เดือดร้อนเรื่องเงิน น้อยกว่านี้สักขนาด